2 วัน มาตูมมาเลยท่วมแทบถึงหลังคาเลยทีเดียวเลยนะเก็บอะไรแทบไม่ทันเลยอะ
ที่บ้านก็ตอนนี้มิดบ้านนะคะ ตอนนี้ก็มิดหลังคาบ้านของก็สูญเสียกันหมด ก็เหลือแต่พ่อที่เอามาได้คือเสื้อผ้า พวกเครื่องใช้แค่อยู่ในที่เห็นนี่แหละค่ะ นอกนั้นก็ท่วมกันหมด
ของเสียหายเยอะมากเพราะว่าไม่คิดว่าน้ำมันจะเยอะขนาดนี้ก็คือตู้เตอร์พังหมดเลยอะค่ะ
เพราะเอาอะไรไม่ทัน เสื้อผ้าตัวเองก็ได้มาแค่2 ชุด
และสุดท้ายก็ผ่านก็พ้นไป
คนเดียวลำพัง บางครั้งเธอคงจะสับสน เธอคงกังวล และท้อใจ
เพียงลองมองดู เธอจะรู้ว่าเธอยังมีใคร เป็นกำลังใจให้เธอเสมอ
อยากบอกให้รู้ฉัน ยังอยู่ตรงนี้ฉันยังอยู่ จะคอยดูแลหัวใจของเธอให้เข้มแข็ง อยากบอกให้รู้ฉันยังอยู่วันนี้หรือเมื่อไร อย่ากลัวอะไรขอให้มั่นใจ จับมือกันไว้แล้วเดินไป พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรจะพร้อมเคียงข้างเธอ
วัดธรรมกายก็ช่วยเหลือเต็มที่อะไรพวกชาวชุมชนก็ร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วยเหลือกันทุกครัวเรือน อย่างน้อยผู้ชายเนี่ยออกมาช่วยกันดึงกระสอบทราย พวกผู้หญิงก็มากอกทรายใส่ถุงให้พวกผู้ชายกั้นคันกั้นน้ำ
เป็นครึ่งเดือนแล้วมาช่วยกันตั้งแต่น้ำเพิ่งขึ้นใหม่ๆก็มาทำตลอดมาทำทั้งวันทั้งคืนเลย
ภูมิใจมากๆเลยเจอพระอย่างนี้เนาะ ไม่เคยเจอมาก่อนแล้วท่านช่วยเหลือได้เต็มที่ ถ้าไม่มีทางวัดธรรมกายช่วยเลยไม่ไหวอะเขื่อนคงพังแล้วอ่ะ
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
รู้สึกดีใจมากนะครับที่ยังมีหน่วยงานหรือศูนย์ที่เข้ามาช่วยเหลือลูกบ้านของเรานะครับ ไม่ปล่อยให้พวกเราลำบากตามลำพังนะครับ ตรงนี้ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ
น้ำเนื้อไหลบ่า นาไหลลมจม
ฝนก็มาเขื่อนก็มา น้ำป่าก็มาน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาก็มาฤดูฝนมันก็ตกลงมาอีก ซ้ำเติมประชาชนอีก เลยต้องปิดทั่วประเทศไทยเลยบริษัทเนี่ย ตกงานกันเป็นแถวเลยทุกวันนี้
ห้องน้ำก็ไม่มีก็ลำบากอยู่แล้วไหนจะเรื่องอาหารการกินอีกก็ มันลำบากมากอ่ะ เพราะชั่วโมงนี้มันลำบากทุกหย่อมย่าครับ
ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
อาหารไม่ค่อยมีครับ น้ำเนิ้มก็จะหมดแล้วที่บ้าน เดือดร้อนครับตอนนี้
ที่น้ำฝนไหลรี น้ำที่ไหลบ่า หลังเลือดน้ำตา สู้แรงวารี มีแต่เพียงศรัทธา แห่งความรักและผูกพัน
แค่อยากให้เธอรู้ไว้อย่างเส้นทางทอดยาวแค่ไหน มีคนหนึ่งคนนี้พร้อมใจอยู่ใกล้ๆเธอ เธอจะไม่มีวันเดินลำพัง เพราะฉันจะเคียงข้างเสมอจะสุขหรือจะทุกข์ เป็นเพื่อนเธอ ให้รู้ว่าเธอไม่เดียวดาย
ชื่นใจอ่ะวัดธรรมกายก็ช่วยเต็มที่ครับถ้าวัดธรรมกายเขาไม่มาร่วมมือช่วยพวกอบต.พวกผู้ใหญ่ก็คงจะ เสียหายมากกว่านี้
ผมกราบ ขอบพระคุณนะครับ ท่านหลวงพ่อนะครับ คือผมเองก็ซาบซึ้ง รู้สึก ภูมิใจ ถ้ามีอะไรช่วยเดี๋ยวผมก็ช่วย เต็มที่ครับ
ขอบคุณที่หลวงพ่อมาช่วยชาวอิสลาม ที่เป็นพุทธและมาช่วยอิสลามผมขอให้หลวงพ่อประเสริฐประเสริฐขึ้นทุก เรื่อยไปครับ
ครับหลวงพ่อที่มาช่วยดูแลประชาชนชาวมุสลิมอิสลามครับที่ผมไม่มีใครที่เข้ามาดูแลครับ ขอให้หลวงพ่อทำความดีตลอดครับ
ขอบคุณมากครับ
จะสุขหรือจะทุกข์ เป็นเพื่อนเธอ ให้รู้ว่าเธอไม่เดียวดายถ้ายังมีลม ให้พอหายใจ ขอไปให้ถึง จุดหมายพร้อมเธอ สักวัน